สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แมกกะแรตอร่อยอย่างมีสไตล์สร้างสรรค์ได้ทุกเมนู ครัวสวยๆจากบุญถาวร
I get tired and upset, and I'm trying to care a little less.
ด้วยอากาศที่ร้อนระอุจนประหลอดแทบแตกอย่างนี้สองเชฟแห่งครัวอินดี้ของเราไม่รอช้าจัดแจงแพ็คกระเป๋าหนีร้อนมุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรีไปทางบางแสนเพื่อไปท่าเรือเกาะลอย ก่อนจะลงเรือโดยสารไปยังจุดหมายปลายทางที่เกาะสีชัง
Open their mouth, you gotta. I don't care what the people may say, what the people may say about me.
Pack up your troubles, get your own grit bag. Don't worry about the Calvary.
I don't care what the whisperers.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอินดี้ฟู้ดวาไรตี้สำหรับคนที่รักอาหารค่ะ ไม่ว่าคุณจะชอบปรุงชอบชิมหรือชอบทำนะคะ เราก็มีเมนูอินดี้มาเสิร์ฟให้คุณทุกเช้าวันเสาร์เช่นเคยค่ะ
ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่เกาะสีชังครับตอนนี้อยู่ที่หาดถ้ำพังครับซึ่งเป็นหาดแห่งเดียวเนาะที่สามารถมีกิจกรรมทางน้ำได้ครับไม่ว่าจะเป็น ดำน้ำตกปลาเจ็ตสกี
อืม
banana boat ต่างๆมากมายครับซึ่งเป็นกิจกรรมทางน้ำที่นี่แล้วก็ แดดแรงมากเลยอะร้อนอะ
จะเป็นฝ้ายฟูแดดเดียวแล้วค่ะ เราไปหาที่ลำกันดีกว่า
ร้อนเนาะ ฝ้ายว่าแต่ฝ้ายมีอ้าวหลับไปแล้วเหรอเมื่อกี้
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
โอ้สลบไปเลยนะครับเมื่อกี้ ฝ้ายมีกิจกรรมคลายร้อน ยังไงบ้าง
ไปห้างสรรพสินค้าค่ะ เพราะว่าเราจะไม่เปลืองแอร์ตัวเอง
ถ้าเจอฝ้ายฟูแสดงว่าฝ้ายฟูเนี่ยไม่อยากเปิดแอร์ที่บ้าน
จะอยู่ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆค่ะ
สำหรับพี่ฟางง่ายมากจริงๆแล้วกินน้ำปั่นครับ
นี่
เย็นเย็นเนาะ
สดชื่นเนาะ
กินเข้าไปทำให้ร่างกายเราเย็นแล้วทุกอย่างก็จะเย็นเองฮะและที่สำคัญก็คือใจเย็นๆครับ ไหนทำไง
ยุบหนอ พองหนอ
ไม่ใช่อันเนี้ยเป็นการทำให้จิตใจเย็น
ยุบหนอ อ๋อไม่ช่วยเหรอ
เราต้อง กินอาหารที่ทำให้ร่างกายเราเย็นเขาเรียกว่าอาหารฤทธิ์เย็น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 
อาหารฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนั้นสัมพันธ์กับอุณหภูมิร้อนเย็นของร่างกายเราโดยตรงตามความเชื่อเรื่องหยินหยางในแพทย์แผนจีนหรือจะในแพทย์แผนอินเดียก็กล่าวถึงเรื่องธาตุดินน้ำลมไฟในตัวเราไม่เว้นแม้แต่แพทย์แผนไทยนะครับ แต่ด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าวอย่างทุกวันนี้ ที่เพิ่มดีกรีความร้อนในร่างกายเราประกอบกับอาหารไทยที่มีความเผ็ดร้อนจากพริกและเครื่องเทศและยังอาหารที่เราทานทุกวันนี้รวมอาหารฤทธิ์ร้อนไว้เพียบ เราจึงควรหันมาปรับสมดุลร่างกายด้วยการทานอาหารฤทธิ์เย็นกันนะครับ
เป็นไงรู้ยังว่าอาหารฤทธิ์เย็นคืออะไร
โอ้ก็ปล่อยให้งงอยู่ตั้งนาน
เอางี้เดี๋ยวเราไปทำอาหารฤทธิ์เย็นกันดีกว่าแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปดูเมนูที่สร้างสรรค์อย่างมีสไตล์กันดีกว่า
ฮะ
ช่วง Indie Flavor ด้วยผลิตภัณฑ์แมกกาแรตอร่อยยังมีสไตล์สร้างสรรค์ได้ทุกเมนู
Indie Flavor ที่ผลิตภัณฑ์แมกกาแรตวันนี้ครับผมก็จะทำซุปที่ทำง่ายทานง่ายครับวันนี้ผมจะทำซุป oatmeal ข้าวโพดครับ oatmeal วันนี้ครับผมเลือกใช้ oatmeal จากผลิตภัณฑ์แมกกาแรตมาทำครับจะเรียกว่าซุปธัญพืชก็ได้ครับซึ่งมีทั้งข้าวโพดข้าวโอ๊ตครับมีประโยชน์มากแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำกันยังไงครับ
I've been thinking about you for quite a while. You're on my mind every day and every night. Everybody's you, the things you do.
ครับก็เริ่มจากการหั่นหอมครับเราจะหั่นให้เป็นเส้นนะครับอันนี้บางๆครับเพราะว่าเราใช้เวลาผัดไม่นานครับ อันนี้หั่นเสร็จแล้วนะครับก็จะใส่เนยลงไปนิดนึงครับละลายเนยอย่าใช้ไฟแรงนะครับเดี๋ยวเนยจะไหม้แล้วมีกลิ่น เราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปครับอันนี้เราจะผัดประมาณไฟกลางถึงไฟเบานะครับผัดให้ใสๆครับจะได้ความหวานแล้วก็กลิ่นหอมครับของหอมใหญ่ หั่นกระเทียมครับลงไปแล้วแต่ครับว่าชอบกลิ่นกระเทียมมากไหมครับผมชอบก็ใส่2กลีบครับ ผัดให้หอมเหมือนกันครับ พอเริ่มหอมแล้วครับใส่พวกเครื่องหอมทั้งหลายครับก็มีใบกระวานครับอันนี้เราเลือกใบเล็กๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราทำไม่เยอะมากฮะพาสลีย์นะครับ ครับแล้วก็ถ่านครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับเราจะสกัดกลิ่นออกมาครับตอนนี้ทุกอย่างหอมแล้วครับเราจะใส่ข้าวโพดที่เราปาดออกมาแล้วครับใส่ลงไปฮะผัดสักประมาณ 2-3 นาทีนะครับข้าวโพดของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมครับเราก็จะใส่ข้าวโอ๊ตลงไปครับอันนี้ก็มีประโยชน์มากครับสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะครับเพราะว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยมีเส้นใยอยู่เยอะครับก็จะดูดซับน้ำเข้าไปครับทำให้เราเนี่ยอิ่มนานไม่ทานจุกทานจิกครับ ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปแล้วครับก็เติมน้ำสต๊อกครับ ครับตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างก็นิ่มแล้วนะครับปรุงรสชาตินิดนึงครับใส่พริกไทยนะครับแล้วก็ใส่เกลือครับ อันนี้ก็พร้อมจะไปปั่นครับ ครับวันนี้เราก็จะไปปั่นจนเนื้อเนียนครับ ได้ออกมาเป็นซุปเนียนๆอย่างนี้ก็กรองออกครับ นะครับได้มาอย่างนี้แล้วนะครับเราก็จะเปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราจะเติมครีมลงไปครับทำซุปของเราให้ข้นไว้ก่อนครับแล้วถ้าข้นเกินไปนะฮะ ใส่น้ำไปทีละนิดครับจนกว่าจะได้ความเข้มข้นที่เราต้องการครับ นะครับก็ได้ความเข้มข้นที่ต้องการแล้วนะครับตอนนี้เราจะปรุงรสชาติครั้งสุดท้ายครับด้วยเกลือกับพริกไทยครับ ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะลงจานแล้วครับ ครับแล้วเราก็จะใส่ความกรุบกรอบลงไปครับด้วยคอนเฟลกนะฮะ ใส่พาสลีย์ลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับซุป oatmeal ข้าวโพดครับอีกหนึ่งเมนูง่ายๆจากช่วง Indie Flavor ผลิตภัณฑ์แมคการ์ครับวันนี้ก็เป็นเมนูที่ได้ประโยชน์แล้วก็ทำง่ายมากๆครับอยากให้ทุกคนลองทำทานกันดูครับ
ทำให้ดูใช่ไหม
ความหล่อมันแฝงความน่าเกลียดขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชม ผมจะเอาเมนูโปรดเป็นเมนูพวกหล่อข้างกล้วยแล้วมันจะได้มีความหล่อแฝงความหวานเน่
And I'm trying to care a little less. When I Google, I only get depressed. I was taught to dodge those issues. I was told, don't worry, there's no doubt. There's always something to cry about.
จริงหรือไม่
When you're stuck
ถ้าเอาหอมแดงแช่น้ำแล้วจะปอกเปลือกง่ายขึ้น
they say before they open their mouth, you gotta
Pack up your troubles in your own big bag and bury them.
สนับสนุนโดย ทนจริงต้องทนแบบ3มิติ กระทะนอนสติ๊กจากซีโก้ น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย
มะเขือเทศ
ไป
แตงกวา
อะไรเนี่ย
อ๋อ
ทำอะไร
นี่เตรียมอาหารเย็นให้นี่
อาหารเย็น
สเต็กเนื้อสันเลยนะ
อาหารเย็น
ซื้อมาแบบแพงๆเลยนะ
เราจะทำอาหารเย็นเหรอ
ก็พี่ฟางบอกว่าพี่ฟางจะทำอาหารเย็นๆไม่ใช่เหรอ
อาหารฤทธิ์ เย็น
อ้าว ไม่ใช่อาหารเย็นแบบกินตอนเย็นนี่เหรอ เราจะทำยังไงล่ะเนี่ย ดูสิ
ก็จะเตรียมไว้ย่างใช่ไหมงั้นก็มา
ใช่ นี่เลยกระทะนี้
นี่
ค่ะ
กระทะเนี่ยนะ
อืม
ถ้าจะใช้ย่างก็ต้องใช้กระทะย่าง อันนี้อะไรเนี่ย
อ้าวแล้วกระทะธรรมดาต่างกับกระทะย่างยังไง
นี่
อืม
เป็นลอนสวยงามอย่างนี้เขาถึงเรียกกระทะย่าง
อ๋ออ้าวแล้วกระทะย่างต่างกับกระทะธรรมดายังไงอะ
กระทะย่างอันนี้นะเคลือบผิวกันติดที่ทนทานกว่ากระทะเคลือบทั่วไปถึง30เท่า
30เท่าเลยเหรอ
30 เพราะว่าเคลือบผิวกันติดแบบ3มิติและยังเสริมความแกร่งด้วยไทเทเนียมรับรองลื่นไม่ติดกระทะแน่นอนและแทบไม่ต้องใช้น้ำมันเลยและนี่มีลอนนะที่สูงสม่ำเสมอเวลาย่างเนื้อมาเนี่ยก็จะมีลายที่สวยงามง่ายขนาดนี้ทำเองไหม
อืม จับถนัดมือนะมันกระชับดีอ่ะ
แน่นอน
แล้วอย่างตรงเนี่ยตรงขอบอันนี้มีไว้ทำไมอ่ะพี่ฟาง
ขอบตรงนี้ใช่ไหมเวลาเราย่างเนื้อใช่ไหมเวลามีน้ำมันไหลออกมาใช่ไหมเราก็เอาตรงนี้แหละเทน้ำมันออกมาอันนี้เราก็จะได้อาหารที่มีน้ำมันน้อยดีต่อสุขภาพ
ใช่ อืม เท อ๋อ นี่ โหสุดยอดเลยอ่ะพี่ฟาง
ทำไมอ่ะ
ดูดิไม่ติดเลยนะ
นี่แสดงว่าตอนนี้ย่างเองเป็นแล้ว
ย่างเป็นแล้วทำได้
ทำได้ แล้วก็ล้างเองเลยละกันถ้าอย่างนั้นน่ะ
อ้าว
ไม่ก็ไม่ติดไงล้างง่าย
ก็ยังไม่เสร็จเลยถ้าเกิดสมมติมันมีคราบไหม้ติดทำยังไงอะ
ล้างง่ายสะดวกสบาย โอ้ยเอากระดาษถูปืดออกแล้วเนี่ย
ลำบากเลยดิ จริงเหรอ
จริง ครับอินดี้วินดิชวันนี้ครับเราจะมาทำอาหารฤทธิ์เย็นกันครับง่ายๆครับสำหรับอาหารฤทธิ์เย็นก็คืออาหารที่ทานเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายเราไม่ร้อนครับทำให้สดชื่นครับเหมาะสำหรับช่วงหน้าร้อนช่วงนี้ครับแต่ยังไงก็ตามนะครับอย่าลืมครับว่าต้องทานทั้งฤทธิ์ร้อนและฤทธิ์เย็นนะครับคู่กันครับมาพูดถึงอาหารฤทธิ์เย็นก่อนครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำกันครับคือบะหมี่เย็นแตงแตงแตง งงใช่ไหมครับว่าทำไมถึงเรียกอย่างนี้ครับไปดูส่วนผสมครับ เมลอนเขียว โชยุ เลมอน น้ำมันงา เกลือ ใบสะระแหน่ เส้นโซเมน เต้าหู้ทอด ว่านหางจระเข้ แตงกวาญี่ปุ่น งาขาวคั่ว งาดำคั่ว ครับ คงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมถึงชื่อว่าแตงแตงแตงนะครับ เพราะว่ามีแตงถึง2ชนิดครับอยู่ในนี้ครับ ซึ่งแตงเนี่ยทานเข้าไปแล้วครับ ทุกคนรู้ครับว่าเย็นสดชื่นมากครับแต่ก่อนอื่นครับเดี๋ยวเราจะมาทำบะหมี่เย็นก่อนครับวันนี้จะใช้เส้นนี้ครับเส้นที่เรียกว่าเส้นโซเมงครับก็จะเป็นเส้นที่เล็กจิ๋วมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาต้มกันครับ ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดครับจะมีส่วนผสมอีก2อย่างซึ่งเป็นอาหารฤทธิ์เย็นเหมือนกันครับก็คืองาครับครับอันนี้เราก็จะใส่งาของเราลงไปคั่วนิดนึงนะฮะ ให้งามีกลิ่นหอมขึ้นมาครับ เทคนิคการทำอาหารฤทธิ์เย็นครับง่ายๆก็คืออาหารเนี่ยจะเป็นอาหารที่เป็นอาหารสดอาหารตามฤดูกาลครับแล้วก็ทานแทบจะดิบเลยก็ว่าได้ครับคือโดนความร้อนน้อยมากๆนะฮะแล้วก็เป็นอาหารที่ย่อยง่ายครับเป็นอาหารที่ไม่เค็มเกินไปไม่รสชาติจัดจนเกินไปจนทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต้องใช้กำลังครับในการที่ทำให้ ย่อยสลายอาหารพวกนี้ลงไปนะครับทานเข้าไปแล้วก็ทำให้เราขับถ่ายดีครับแล้วก็สุขภาพดีแต่ก็ต้องระวังไว้ครับอย่างที่ผมพูดไว้ว่าจะทานอาหารฤทธิ์เย็นอย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะเหมือนแบบเราเจอเย็นๆอย่างเดียวเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย อ่อนแอครับเพราะว่าไม่มีความร้อนหรือพลังงานอยู่เลยดังนั้นก็กินให้สมดุลครับอาหารพวกฤทธิ์ร้อนทั้งหลายก็คืออย่างทุเรียนอย่างเงี้ยนะครับลำไยอย่างเงี้ยกินเข้าไปแล้วตัวก็จะร้อนครับหรือว่าอาหารที่มันมากๆอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ทั้งหลายที่กินเข้าไปแล้วได้พลังงานพวกนี้นะครับคืออาหารที่เป็นอาหารฤทธิ์ร้อน เดี๋ยวเราจะมาลวกเส้นโซเมงครับก็ตามหลักที่ลวกเส้นทั้งหลายผมก็จะ ใส่เกลือไปด้วยให้เส้นโซเมงเนี่ยมีรสชาตินะครับกินเข้าไปก็จะไม่ติดจืด ทำให้เส้นโซเมงของเราเย็นครับจะได้ไม่โดนความร้อนต่อไปแล้วก็ทำให้เส้นเนี่ยกรุบๆฮะ อันนี้ก็ปล่อยไว้ครับให้น้ำออกมา เอาเมลอนครับอันนี้ก็คือแตงเมลอนหรือเรียกว่าแม็กซ์เมลอนครับข้างในเนี่ยเนื้อจะเป็นสีเขียวนะครับเอามาหั่นตรงกลางเลยครับวันนี้เราจะทำชาม จากตัวเมลอนนี้ครับ หลักการอีกอันนึงครับของการทำอาหารฤทธิ์เย็นนะครับก็คือจะใช้รสชาติที่มีจากธรรมชาติครับอย่างเช่นความหวานจากเมลอนความเปรี้ยวจากเลมอนแล้วก็ความเค็มจากเกลือนะครับวันนี้เราก็จะทำกันแบบนั้นนี่แหละครับกินง่ายทานง่ายแล้วก็ขับถ่ายสะดวกฮะ อันนี้ผมจะเอาตัวส่วนที่เป็นเม็ดนะครับออกมาก่อนอันนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นส่วนที่มี น้ำหวานของตัวเมลอนมากที่สุดครับ นี้จะเอามากรองนะครับให้เหลือแต่ตัวน้ำหวานๆครับ ได้ส่วนน้ำมาแล้วครับส่วนเนื้อที่อยู่ในนี้ครับเราก็จะควักออกมาครับ เพื่อที่เราจะเอาไปทำน้ำซุปเมลอนครับอันนี้จะเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับของบะหมี่เย็นวันนี้ครับ ได้อย่างนี้ครับเอาประกบกันไว้ครับแล้วก็เอาสองส่วนนี้นะครับที่เป็นฝากับเป็นถ้วยเนี่ยครับไปใส่ช่องแข็งครับเวลาเราใส่บะหมี่เนี่ยบะหมี่เราจะได้แบบเย็นเจี๊ยบฮะ